สวัสดีครับ Infinity RC นะครับ หรือ Infinity Toy Zone พิษณุโลกนะครับ คลิปนี้จะพารีวิวรถแมคโครบังคับสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับ เป็นระบบเซอร์โว ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด Caterpillar สามสองศูนย์ Next Generation ตัวใหม่นะครับ เป็น New Logo ตัวรุ่นใหม่ สเปครถคันนี้นะครับ ทางร้านได้สั่งเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แถวนี้ไม่มีขายนะครับ สเปคตัวรถเป็นระบบเซอร์โวเฟืองเหล็กนะครับ สามจุดบุ้งกีเหล็ก ตัวรถนะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส แบบพลาสติกแข็ง ตัว track นะครับเป็น track ยางช่วงล่างพลาสติกนะครับ กำลังทำการลงเทรลเลอร์นะครับตอนนี้ ตัวรถที่ร้านสั่งเข้ามาคันนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้ของเราทางร้านจะปล่อยให้ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ พร้อมเล่น สเปครถเป็นงานลิขสิทธิ์แท้จากบริษัท Caterpillar นะครับ รับประกันหลังการขาย มีอะไรให้บริการครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อนะครับ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อเข้าไปได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือว่าจะสแกนไลน์ คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอของท่านตอนนี้ สเปครถหนึ่งต่อสิบหกนะครับ ขนาดกำลังพอเหมาะพอเล่น คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ติดตามชมคลิปวิดีโอรถก่อสร้างบังคับตัวอื่นๆกันได้ที่นี่ ขอบคุณครับ